เคยคิดกันไหมคะว่าฟิล์มไฟฟ้าจะเหมาะกับห้องแบบไหนบ้าง วันนี้เรามี 4 ห้องแนะนำที่ควรติดฟิล์มไฟฟ้าค่ะ 1. ห้องนั่งเล่น ห้องนั่งเล่นคือหัวใจของบ้าน หลายคนชอบห้องที่ดูโปร่ง โล่ง สบาย และมีแสงธรรมชาติเข้ามา แต่บางครั้งก็อยากได้ความเป็นส่วนตัว ฟิล์มไฟฟ้าสามารถช่วยได้ค่ะ แค่กดปุ่มฟิล์มไฟฟ้าจะเปลี่ยนจากใสเป็นทึบทันที ไม่มีม่านที่เก็บฝุ่นให้กวนใจ เหมาะสำหรับคนที่ชอบบ้านสไตล์มินิมอลหรือผู้ที่แพ้ฝุ่นค่ะ ลองติดฟิล์มไฟฟ้าบนกระจกหน้าต่างบานใหญ่ รับรองว่าสวยสะดุดตา 2. ห้องตรวจในคลินิกหรือโรงพยาบาล ในคลินิกเนี่ยความเป็นส่วนตัวของลูกค้าคือสิ่งสำคัญที่สุด ฟิล์มไฟฟ้าเป็นตัวช่วยที่ตอบโจทย์ เพราะฟิล์มไฟฟ้าสามารถเปิดปิดเพื่อโชว์บรรยากาศโปร่งโล่งได้ในบางช่วง แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องการความเป็นส่วนตัวก็กดปุ่มให้ฟิล์มไฟฟ้าเนี่ยเปลี่ยนเป็นทึบได้ในทันที แถมยังช่วยเพิ่มความเป็นมืออาชีพให้กับสถานที่ด้วยดีไซน์ที่เรียบหรู 3. ห้องประชุม สำหรับออฟฟิศที่ต้องการความเป็นส่วนตัวในที่ประชุม ฟิล์มไฟฟ้าคือสิ่งที่ห้ามพลาด ลดปัญหาการรั่วไหลของข้อมูลสำคัญ ปรับให้กระจกโปร่งใสเพื่อสร้างบรรยากาศโปร่งโล่งได้เวลาไม่มีประชุม และเมื่อมีการประชุมก็เพียงเปลี่ยนฟิล์มเป็นทึบเพิ่มสมาธิและลดการรบกวนจากสายตาภายนอก เหมาะกับกระจกห้องประชุมแบบ frameless ที่ต้องการความเรียบหรูและทันสมัย 4. ประตูห้องน้ำในโรงแรมหรือรีสอร์ท ฟิล์มไฟฟ้าสำหรับห้องน้ำในโรงแรม ช่วยยกระดับประสบการณ์การเข้าพักของแขก ด้วยฟังก์ชันที่ผสานเข้ากับความหรูหราและความสะดวกสบาย กระจกใสเมื่ออยากอวดดีไซน์ห้องน้ำที่สวยงาม หรือเปลี่ยนเป็นทึบเพื่อความเป็นส่วนตัวเมื่อใช้งานก็ได้ ช่วยสร้างความประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้าพัก รับรองว่าลูกค้าจะชอบแน่นอนค่ะ นี่คือ 4 ห้องที่เราแนะนำว่าควรติดฟิล์มไฟฟ้า บอกเลยว่าใช้งานง่าย ดูทันสมัย และตอบโจทย์การใช้ชีวิตในทุกมิติ ถ้าสนใจอยากติดตั้งหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ทักมาได้เลยนะคะ เรามีทีมช่างผู้เชี่ยวชาญพร้อมให้บริการค่ะ